สวัสดีครับ สวัสดี FC อู่ตะวันนะครับ วันนี้เรามาดูรถที่ใช้แก๊ส อันนี้เป็น acv30 Camry นะ น่าจะเป็นปี 05 อาการสะดุดเดินไม่เรียบ มาดูให้เช็คตรงนี้ก่อนนะ นี่คอย นี่ร้าว นี่ร้าวแตกนะ เดี๋ยวดูว่ามันเดินไม่สะดวกยังไง เดินไม่เรียบยังไง ไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ ตอนติดเครื่องนะครับ เนี่ยถอดออกมาดู นี่ดู นี่ มีซีลรั่วนะ เราต้องเปิดฝาครอบตรงนี้ออกมา ซีลเปลี่ยนซีลยางใหม่ นี่รั่วลงกาว ไฟรั่วลงกาวนะ สูบหนึ่งนะ ใครที่มีรถรุ่นนี้อยู่ <coughs> ตรวจเช็คอย่างนี้ก่อนนะครับ ทุกหัวเลยนะ นี่แห้ง เห็นไหม สองแห้ง นี่ สามเป็นไง สาม สามก็แห้ง สี่ เดี๋ยวยังไม่ถอด นี่ฝากกันไว้นะ ใครที่ติดตาม อู่ตะวันก็จะได้ ความรู้ไป เล็กๆน้อยๆไปแก้ไขรถตัวเองนะครับ สำหรับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องรถก็ค่อยสอบถามกันเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ในแคมรี่นะ แคมรี่ acv30 นะ รหัสเครื่อง เดี๋ยวดูตัวสุดท้ายลองดูที่ คอยก็พยายามใช้ <coughs> ในตัวของแท้มันนะ ของแท้โรงงาน ตัวนี้ ของเทียมนะ เนี่ยก็มีซึมๆอยู่นิดนึง เนี่ยในการสะดุดเดินไม่เรียบให้เช็คตรงนี้ก่อนนะ นี่หัวเทียนได้ส่องไฟดูที่ ยังมีอยู่นะ นี่มันรั่ว เราต้องเปิดฝาครอบวาล์วขึ้นแล้วก็ซีลกาวใหม่ทีหนึ่ง ฝากกันไว้นะครับ โอเค ใครที่มีคำถามก็ ค่อยสอบถามกันเข้ามานะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณและ <coughs> สวัสดีครับสำหรับ FC ที่ติดตามกันมานะครับ สวัสดีครับ